ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมา วันนี้จะมาแก้ชุดราตรีนะคะ ราตรีจะมี จะมีสามแบบค่ะ ของของน้องคนเดียวกันนี่แหละ เนี่ยค่ะ ราตรีนี้ยาวนะคะ มาตัดสั้น อันนี้ช่างซ่าตัดไว้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นให้อยู่กับเอ่ออะไรนะ อันนี้คือซับด้านในค่ะ คือให้ใต้ซับหน่อยนึงว่างั้น อันนี้คือความยาวที่ช่างตัดออกให้เมื่อกี้นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บ แล้วก็จะเป็นเลื่อนสายสายเดี่ยวยานไป แล้วก็เข้าที่สะโพกอะค่ะ แล้วก็ตัดฉะตัดขึ้นอีกอะไรเงี้ยชุดนี้นะ แล้วชุดนี้ก็จะเป็นเก็บสะโพก ย่นสายขึ้น เก็บสะโพกย่นสายขึ้นค่ะ เนี่ยช่วงนี้จะพองให้เก็บเข้าอะค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่าจะมาทำของเอ่อของพนักงานสาวสวยค่ะ หุ่นดีมากเจ้าของชุดอะก็อันนี้ก็จะเป็นเลื่อนสายนะคะ ตามที่ลูกค้ามาใส่ให้ดู เลื่อนสาย เอวไม่จ้ำเอวไม่จ้ำนะคะ แล้วก็สะโพกไม่ไม่รัดรูป ความยาวเอาออกสองนิ้วค่ะ เพราะว่ายาวไป มาค่ะ เราจะพามาทำเราจะมาแต่งชุดราตรีของของชุดนี้นะคะ ว่าจะออกมาสวยให้คุณน้องยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดราตรียาวค่ะ มา อ่ะเริ่มแรกตัดก่อนเนาะตัดชายสองนิ้วค่ะ มา lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้ว มาค่ะ ถ้าตัดสองนิ้วนะคะ ก็จับชาย เหมือนพวกตัดเชิ้ตทั่วไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ สองนิ้วก็ชายชนชายขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย จับเอ่อพวกตะเข็บอะไรเงี้ยให้มันให้เขาเสมอกันนะคะ อย่าให้เคลื่อนล็อกไว้ อันนี้ล็อกไว้ แล้วก็ วัดสองนิ้วค่ะ เราออกนิ้วครึ่งก็พอนะคะ เพราะว่าสองนิ้วเราก็ต้องเผื่อตะเข็บด้วย นิ้วครึ่งพอค่ะ เดี๋ยวเราเย็บเป็นตะเข็บด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย lifestyle by somsa เนี่ยค่ะ ชุดราตรีของสาวน้อย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ขีด ขีด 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 เนี่ย ให้ตรงนะคะ สองนิ้ว สองนิ้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ตัดเลย ตัดค่ะ เนี่ย อัน อัน อันนี้บล็อกไว้นะคะ ให้มันเลื่อน เนี่ย lifestyle by somsa ตัดออกนะคะ สองนิ้ว พอตัดออกแล้วเราก็ อย่าเพิ่งเย็บนะคะ เพราะว่าเราจะ เราจะไปทำ เอ่อ เราก็ จะมาเอาเอวเข้านะคะ เอวนี่ เอวไม่จำ ไม่จำใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะพาทำนะคะ ห่างจากนี้มาสอง ให้ดูแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลัง อัน อันนี้ช่วงข้อต่อหลังนะคะ ให้ห่างมาประมาณสองนิ้ว ห่างซ้ายขวาสองนิ้วนะคะ เราจะพาทำจ้ำแบบตีกิจให้ลูกค้าค่ะ เนี่ย lifestyle by somsa เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ หลังจากตัดชายแล้วเราก็มาแต่งเกล็ดให้น้องเขา แต่งชุดราตรีเข้ารูปค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วออก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาเข้าเท่าไหร่ดีล่ะ เอาเข้านิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งเหรอคะ นิ้วหนึ่งแล้วก็นี่เลย เนี่ยค่ะ ตีเกล็ดนะคะ lifestyle by somsa ยาวกี่นิ้วคะหางเกล็ด หางเกล็ดอยู่ที่สามนิ้วค่ะ ทำมาสามนิ้วนะคะ หางเกล็ดสามนิ้ว มาเลย แล้วทีนี้เราก็มาฝั่งนี้อีกนะคะ ฝั่งนี้หางเกล็ดอยู่ที่กี่นิ้ว สามนิ้วให้เท่ากันนะคะ หางเกล็ด เนี่ยค่ะ สามนิ้ว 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 มาค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้ตรงหางเกล็ด เสร็จแล้วเราก็มา มาเอาสะโพกเข้านะคะ หลังจากที่เราตีเกล็ดข้างบนไว้แล้ว สะโพกไม่กอดใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเลาะตรงเนื้อสะโพกนะคะ ให้รับกันกับ กับที่เราตีเกล็ดไว้ ยาวมาถึงปลายขาเลยนะคะ ยาวเลยค่ะ ยาวมาถึงปลายขาเลย เก็บสะโพกให้คุณน้องค่ะ เก็บสะโพกให้คุณน้องมาถึงปลายขาเลยนะคะ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วไล่ลงมาให้สุดที่สุดแสกของน้องเขาเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาลงมาให้ถึงปลายสุดแฉกเลยนะคะ ให้เท่ากับเราที่เรา เม้มทำเกล็ดไว้ด้านบนนะคะ นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งลงมานะคะ ที่มาถึงปลายแสกเลย แสกสไตล์นี้จะเป็นทรงหางปลานะคะ หางปลา เนี่ย lifestyle by somsa มาแต่งชุดราตรีให้เพื่อนเพื่อนดูค่ะ ราตรีเรา เจ้าของชุดบอกเลยเลยค่ะว่าสวยมาก เนี่ยค่ะ แล้วพอเราเข้าชิ้นล่างกับชิ้นบนตีเกล็ดแล้วนะคะ ชิ้นชิ้นบนตีเกล็ด ชิ้นล่างเราเอาลงเอาลงไปถึงปลายสุดแสกเห็นไหมคะ ช่วงนี้รอยต่อเขาจะตรงกัน พอเสร็จแล้วเอาไปโค้งนะคะ ที่เราล้อออกมาเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ บึ๊บแล้วเราให้เราเย็บรอยต่อกันอย่างนี้นะ ตัวล่างตัวบน เนี่ยค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ซ้ายขวานั่นแหละ เนี่ยค่ะ นี่ เขาจะตรงกันนะคะ ระหว่างชิ้นล่างชิ้นบน เพราะว่าเราเอาเข้าเกล็ดเท่าไหร่เราก็เอาลงไปข้างล่างเท่านั้นนะคะ พอเราเย็บแล้วตรงนี้มันจะตรงกันเนี่ย lifestyle by somsa แชร์ไอเดียค่ะ แล้วนำไปโพ้งนะคะ ที่เราล้อออกมาน่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ และทีนี้เราก็ จะตัดไม่ตัดก็แล้วแต่นะคะ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยลูกค้าสั่งไว้อย่าตัด เอาไว้ขยายหรือแต่งใหม่ เราก็ไม่ตัด ถ้าตัดเราก็ตัด แล้วก็ไปโค้งริมอะค่ะ อันนี้จะง่ายมาก อันนี้คือ how to วิธีเอาเข้านะคะ เข้าชุด อันนี้ให้ลูกค้า ชุดแสกค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะได้ ก็จะได้สวย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ จะมาโฟกัสที่สายแล้วนะคะ สายเนี่ย สายนี้หย่อนไป หย่อนไปให้เรา ให้เรา ให้เราเจาะตรงนี้ค่ะ เนี่ย เจาะตรงนี้นะคะ เนี่ย ที่เป็นรูอยู่เมื่อกี้ลืมเอาไว้ อันนี้งาน DIY ต้องใช้อะไรที่แบบ เนี้ยค่ะ เจาะตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็แหย่รูออกมา แล้วเพื่อดึงสายอะค่ะ เอาสายเข้ามา เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย จะมีที่ ที่ ที่ล็อกสายอยู่ด้านในเนี่ย ที่เราแกะออกมาเนี่ย แล้วทีนี้เราก็เจาะ เจาะ เนี่ย เจาะด้านในนะคะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็ดึงออกมา ดึงออกมานะคะ เนี่ย จะเอาออกกี่นิ้ว อันนี้เขานิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเราก็เอาออกมานิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งแล้วก็ไอ้นี่เลยค่ะ แล้วเราก็เย็บคืน นะคะ เราเจาะด้านตะเข็บข้างในอะค่ะ เพราะว่าตะเข็บอันนี้มันเป็นตะเข็บซ่อน นะคะ เย็บคืนให้ให้ได้รูปเดิม ไม่ต้องตัดของลูกค้านะคะ เก็บไว้ข้างในเลย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะ ช่องนี้เขาก็จะเป็นปกติเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาปิดรูนี้คืนที่เราแหย่สายเมื่อกี้เนี่ยค่ะ งาน DIY ก็จะเป็นลักษณะ คิด คิดอันนั้นอันนี้ให้ลูกค้าละเอียดไปค่ะ ตามลูกค้าต้องการนั่นแหละ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาส่วนนี้ที่เราลอกเมื่อกี้นี้ไปโค้งริมนะคะ เนี่ยสายเราก็เข้าในลักษณะนี้ เอาด้านหลังนะคะ โฟกัสที่ด้านหลังนะสายอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะอยู่ด้านใน นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย สายก็จะอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ มันก็จะปิดรูอย่างนี้ แล้วเราก็มาเย็บ มาเย็บอันนี้เลยค่ะ สงสัยช่างซ่าจะตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วนำไปโพ้งให้ลูกค้า เพราะว่า ลูกค้าค่อนข้างผอม น่าจะตัดไม่ต้องเหลือไว้หรอก อันนี้เย็บชายที่เราตัดออกสองนิ้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ เทคนิคดัดแปลงชุดไอ้ราตรีให้ลูกค้า อันนี้เราก็ต้องตัดริมแล้วไปโพ้งนะคะ อันนี้ช่างซ่าจะทำ how to วิธีแต่งเฉยๆให้ดู แต่ว่าเวลาส่งงานลูกค้าก็ต้องละเอียดอะค่ะ ต้องไปโพ้งริม ต้องตัดที่ดงที่ได้อะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เย็บชายที่ที่เราตัดเมื่อกี้สองนิ้วนะคะ lifestyle by somsa เย็บผ้าให้ดูค่ะ เย็บชุดราตรีสีแดงนะวันนี้ มันมีสามชุดค่ะ แต่ว่าจะ จะลองทำดูให้ดูสักคลิปค่ะ ชุดราตรีนะคะ DIY ชุดราตรี ไอ้ที่เอาเข้าข้างละนิ้วอ่ะ อันนี้ช่างซ่าในเคสของช่างซ่าจะตัดแล้วนะคะ เพราะว่า ดูหุ่นนางแบบแล้วแล้วมันผอมมันไม่อ้วนไปกว่านี้หรอก เนี่ย เย็บชายคืน เย็บเนี่ย เนี่ยค่ะ ผอม ลูกค้าโมเดลลิ่งผอมมากโมเดล โมเดลแบบชุดราตรีนี่ผอมมากค่ะ เอวยี่สิบสองเอง ความสูงร้อยแปดสิบ ความสูงสูงมากค่ะ ยังกับนางแบบ เนี่ยค่ะ บิ๊บนี่ DIY ให้ชุด แสกนี้สวยงามค่ะ ชุดเอ่อราตรี คืนนี้เขาคงจะพอใจอะค่ะ ช่างซ่าทำให้เขาเนี่ย เนี่ย เขาก็คงจะสมใจเขาแล้วล่ะ เย็นเนี้ย ตรงนี้มันมีรอยปีก็เย็บให้น้องเขาด้วยนะคะ เนี่ย ตรงแหวกเนี่ย lifestyle by somsa จ้า เนี่ย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูทันไหมคะ อันนี้จะเป็น DIY ชุดราตรีให้ลูกค้าที่จะเดินงานเย็นนี้ค่ะ ลูกค้าถ้าสวยนะ อันนี้เหรอคะ อันนี้ก็ ก็จะเป็นเข้าด้านหลังนะคะ โดยเจาะเจาะด้านใน แล้วก็แทงผ้าออกมา แล้วก็มาปิด เสร็จแล้วช่างซ่าก็จะไปโพงนะคะ ช่องนี้คือปิด แล้วก็ ที่ลูกค้าว่าเอวไม่จำ เอวไม่จำสะโพกไม่เข้าเนี่ย เราก็มาแก้ลักษณะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เข้าเกตสองข้างค่ะ เราจะเอาเข้ากี่นิ้ว อ่าสงช่างซ่าเอาเข้าข้างละนิ้ว เข้าข้างละนิ้วนะคะ ตีเกตสองนิ้ว แล้วก็ความยาวสามนิ้ว เสร็จแล้วเราก็มาเอาทางข้างเนี่ย เราก็เลาะออก มาเอาข้างเนี้ยเข้านิ้วเหมือนกัน ยาวไปถึง ชายสะโพกเลยค่ะ เพราะว่าเขาพองไปทั้งทั้งตัวค่ะ แล้วทีนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ เอาเข้านิ้วครึ่ง แล้วก็มาเอาเนื้อผ้ารอยต่อตรงเนี้ยลงมา นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งตลอดค่ะ จะตัดจะไม่ตัดก็แล้วแต่อันนี้ช่างทราบพาทำแล้วนะคะ อ่า และทีนี้ ก็ตัดชายออก เพราะว่าน้องเขายาวไปก็เย็บคืนนะคะ ชายสองนิ้ว เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะสายสั้น เอวจ้ำ แล้วก็สะโพกเท่าไหร่แล้วก็เอาเข้าให้น้องค่ะ คืนนี้น้องจะสวยที่สุดค่ะ เพราะว่าลักษณะที่น้องเขามาใส่ช่างช่าเห็นแล้วควรแก้ตรงไหนอ่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นอะไรที่แบบ ดีใจเนาะช่างที่ทำให้ลูกค้าแล้วจะมีรอยยิ้มตอนกลางคืนนะคะ เนี่ย แล้วก็ไปรีดลง แล้วก็รอยต่อที่ที่เราแยกแยกทำเกล็ดข้างในเราก็นำไปโพงให้ลูกค้าเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีรอยต่อช่วงล่างช่วงบนอยู่ตรงนี้นะ ที่เราเอามา DIY ก็ต้องไปเก็บหนึ่งโค้งริมแล้วก็ตัดที่ได้อะค่ะ ง่ายๆนะคะนี่ how to ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้ว ชุดราตรีดูชุดเดียวพอนะคะ หรือว่าจะดูอีกชุดหนึ่งบอกมาเลยค่ะ แต่ละสไตล์ก็จะแก้ไม่เหมือนกัน ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ค่ะ แล้วก็จะมาชุดนี้ค่ะ เพราะว่าตัดไว้แล้ว ตัดความสั้นไว้แล้ว แล้วก็จะมาเอาสะโพกเข้าเอาสายสายลงให้น้องเขาค่ะ ขอบคุณมากมายแล้วก็ตัวนี้ก็เก็บสะโพกสายขึ้นเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามาชมเข้ามาแชร์ เข้ามาติดตามค่ะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบ่งปันนะคะ คนไหนที่แบบอยากแก้ตรงไหนอะไรเงี้ย คอมเมนต์มาเลยนะคะ อยากเห็นให้ช่างซ่าทำคลิปแบบไหนนะคะ เกี่ยวกับผ้านะคะ เพราะว่าช่องนี้ไอเดียแต่ผ้าอย่างเดียวค่ะ ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่แบบไปเจอมาก็อาจจะมาคุยมั่งแต่นานๆครั้งอะค่ะ แต่ทีนี้คลิปช่องนี้ก็จะแนะนำใน how to DIY เกี่ยวกับผ้าที่ลูกค้ามาค่ะ แบ่งปัน love for you love my friend ค่ะ